3 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ ชุดเดิมแต่เพิ่มเติมคือสมาชิกหาย
หายไป
<laughs> หายตัวนะ
สมาชิกหายตัว
นั่นแหละค่ะ วันนี้ก็คือเผอิญว่าแจฮยอนนะคะ ได้ไปออกรายการ ไม่ว่าจะเป็น Music Bank หรือว่า It's Live นั่นเองนะคะก็เลยจะมา
ใช่
reaction นะคะ
ด้วย
แจฮยอนอยู่วง NCT ซึ่ง NCT เนี่ย ก็มี unit ย่อยมึงไม่รู้หรอก unit ย่อยเนี่ยก็
รู้อยู่ว่ามี 127คน
127
เราจะมา reaction ในส่วนของ MV ก่อนนะคะใช่
ใช่ค่ะ
ออกแนวแบบ วินเทจวินเทจปะ
ไม่รู้ดูก่อนนี่เขาดูแล้วเขาเห็นแต่ความหล่อก็เลยไม่ได้วิเคราะห์ดูอะไรเลย
แต่มันออกแนววินเทจวินเทจเนาะ
เออจริง
คลาสสิกเขาว่าอย่างนั้นมากกว่า
คลาสสิกใช่กูว่าคลาสสิกเนี่ย
เนาะ
มีความผสมค่ะ
อันนี้อันเมื่อกี้คือ
โอ้ โอ้
ว้าว
เป็นแบบนักสืบ
เหรอ
ไขปริศนา
อันนี้วิเคราะห์เหรอคะ
ไม่ได้วิเคราะห์พูดเลย
อ๋อพูดเลย เชียร์หรอ
อืม หล่อจัดเอ้า
เอ้ย
อืมอืมอืม
อุ้ยเอ้ย
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
อะไรวะฟังไม่ออก
ตัวเองเหรอ
น่าจะใช่ในกระจก
ส่องกระจกด้วย
ว้าว
ว้าย
หล่อเกิน
มึงฟังท่อนฮุกดิ
ไหนวะท่อนหก
นี่แหละท่อนฮุก
เสียงแบบ
แบบมันกระซิบอยู่ในหูอ๋อ
เอ๊ะ
เขาเคยเห็นแบบนี้ละ มึงกูตลกมาก
เฮ้ย
ไม่ เดี๋ยวเขาจะพูดอยู่
โอ
โอ้
้ อาบน้ำผึ้งแช่น้ำนม
น้ำเชื่อม อาบน้ำแร่แช่น้ำหนมดีกว่า
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเอ้า
โอ้
ว้าว เดี๋ยวพี่มาร์กก็มาช่วยพี่มาร์กเป็นสไปเดอร์แมน
สร้างงาน น้องบอมง
มาร์กไหนมาร์กก็เซเว่นหรือเปล่า
มาร์กวี
มาเยอะซะเลยทำไงดี
แรกๆในหัวคือมาร์กก็เซเว่น
โอ้ หรอ โอ้ย
เนี่ย
รองเท้าเหรอ
ลุยเบป่าเอ้ยอุ้ยเพิ่งเคย
เฮ้ย
เดี๋ยวป่ะ
เห็นแจยอนมุมนี้
เอ้ยไปขโมยรองเท้าเข้ามาแล้วก็มาเต้นอีก
กูดู MV ดี
อืม
อืมเสื้อแหวกกว้างเนาะ
โอ้
หล่อมาก
มีท่าไหมเลย
เขา ชอบชุดเนี้ยตอนที่เป็นภาพโป๊ตอะที่นั่งอะ
มาโปสเตอร์
อ่าหล่อมาก
นึกถึงอันนั้นเลยเพลงของ127อะ ชื่อเพลงว่าอะไรวะ อ๋อ Kick It
อืม
เอ๊ะเอ๊ะไม่
อ่า
อ่านว่าอะไร
ใช่ค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับ MV เพลง Smoke
smart
ของ
แจฮยอน
แจยอนนั่นเองนะคะ
ความจริงก็รู้จักแจฮยอนอยู่แต่ว่าแค่ไม่ได้ติดตาม แบบเหมือนเพื่อน
ใช่
ก็คือไม่ค่อยได้ดูเพลงดูอะไรอย่างนี้ แล้วก็เพื่อนก็พาดูก็คือ หล่อมากค่ะ
เสียงเดียวกัน
อืม
ชอบฉากนั้นวะชอบฉากหัวก็
อ๋อ
แบบ
อ๋อ
อันนั้นเขาเรียกว่าน้ำมันเหรอใช่ปะ
ไม่รู้ไม่น่าใช่น้ำมันนะ
ไม่นะมันอาจจะเป็นน้ำเชื่อมอะที่
แต่ว่าเขาเคยเห็น
เออ
คลิปหนึ่งเขาแบบว่า
เบื้องหลัง
ไม่เออเป็นไม่คลิปใน MV นี่แหละ แล้วแบบว่ามีคนแบบไปคอมเมนต์ไปพิมพ์ว่าแบบเหมือนหล่อเหมือนวัวเพิ่งคลอด
อ่า คลิปเดียวกันชัวร์
เหมือนตอนที่ส่องกระจกอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วแบบว่ามีมือออกมา
อ่ามือมา
ฝนตกว่ะ
แล้วก็แบบ
ลูบหน้าอะไรเงี้ย
รูปนู่นรูปนี่อะไรเงี้ยก็เลยสวดกำลังข้างใครอยู่หรือเปล่าเอออะไร something นั่นแหละ
ซึ่งแบบ อ่า
แต่ว่าเป็นมือตัวเองก็เลยรู้สึกว่า
อ่า
เราข้างใครตัวเองอะไรอย่างเงี้ย something อะค่ะ
อืม
แล้วเสียงเขาก็เพราะมาก ก็ไม่เข้าใจว่าหล่ออย่างเดียวไม่พอทำไมต้องเสียงเพราะด้วย
คนอะไรจะ perfect ปันนี้ใช่ไหม
ใช
เอ่อ
ทุกอย่างมัน complete ไปหมด
perfect มาก complete สุด
ใช่นั่นแหละ เรามาดู Music Bank กันค่ะ bye เดบิวต์อะ
ๆอ๋อ
นี่การเดบิวต์ครั้งแรกที่เป็นโซโล่นะ เชี่ยเอ้ย
โอ้โห โอ้โห
โอ้
เฮียโคตรหล่อ อื
อุ้ย
ม
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เนี่ย
มีแฟนซานได้เหรอเนี่ย
ใช่
มี
เขาเกิดเป็นแบบอังกอร์ให้แบบแฟนคลับเข้าไปข้างใน
เชี่ย ฝนตก
ซูมเข้าซูมออกก็มีแต่คำว่าหล่อเนาะ
อืม ที่เราเห็นอยู่นี่คือรูปอะไรคะ
รูปปั้น
รูปหล่อ
นะ
นี่แหละ นี่ไง นี่ไง นี่ไงแฟนฉัน
เออ
เลิศ
Yeah หล่ออะ
ว้าว
โอ้ ย
ending
หล่อมาก
ending Kelly
โอ้โห
เย้
อ่า
ยักคิ้วด้วยอ่ะ
จบแล้วค่ะ
สำหรับ
Music Bank
รายการ Music Bank นะคะ ต่อไปเราจะไป It's Live เลยนะคะ เราทำเวลาค่ะ ไปค่ะ
ไป
เออ
เย้
Yeah
โอ้ยทรงผมมาเหรอ
안녕하세요
Smart จัง
เท่มากพี่
ติดหูกูด้วยเนี่ย ท่อนเนี้ยนะ
I don't know why ทำไม you so handsome แบบนี้ หล่อ
ท่อนนี้ติดหูเขาแล้วเรียบร้อย
เขาชอบท่อนฮุกมาก
โอ้ย
แล้วอ้าวอันนี้โอ้ย
มันดีอ่ะ เชื่อเขาชอบหน่อย เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม
บูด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 เย้
แอะ
ก็คืออัลบั้มนี้นะคะทุกคนเป็นเพลงที่มีเพลงที่ดีมากๆเยอะแยะมากมายนะคะก็อยากให้ทุกคนไปลองฟังดูนะคะเปิดใจฟังดูนะมันดีมากๆนะ
ชื่ออัลบั้มว่าอะไรคะ
J ค่ะตัว J เลย
Yeah.
นั่นแหละนะคะก็ฝากด้วยค่ะสำหรับเพลง Smoke ด้วยแล้วก็เพลงอื่นๆในอัลบั้มด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
사랑합니다.